ค่ะ สวัสดีค่ะ คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ชื่อโศภิษฐา ธัญประทีปนะคะ ก็วันนี้จะมานำเสนอโครงการออกแบบผลิตภัณฑ์และการบริการ เพื่อเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมการรับประทานอาหารของคนวัยทำงานค่ะ ค่ะ ก็ขอเริ่มจากกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนวัยทำงานตอนต้นค่ะ เนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้เป็นวัยที่ร่างกายเจริญเติบโตสมบูรณ์เหมาะสมต่อการส่งเสริมสุขภาพในเชิงป้องกันหรือว่า preventive approach นะคะ โดยเราก็ได้ไปทำการศึกษาพฤติกรรม แล้วก็ศึกษาพวกข้อมูล ในที่สสส หรือกรมอนามัยมีการวิจัยไว้แล้วว่าในด้านพฤติกรรมการรับประทานอาหารเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยมีปัญหาด้านใดบ้างค่ะ ก็จะพบประเด็น 3 ประเด็นหลักนะคะ ที่จะส่งเสริมก็คือ 1 เราจะส่งเสริมให้เขามีการรับประทานผักที่มากขึ้น 2 ก็คือส่งเสริมให้รับประทานคาร์โบไฮเดรตชนิดที่ดีในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ 3 คือลดปริมาณไขมันในอาหารลงค่ะ ค่ะ โดยพฤติกรรมดังกล่าวนะคะ จะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะต้องเกิดจากความตระหนักถึงสุขภาพ หรือว่าความรู้ทางโภชนาการนะคะ แล้วก็นำไปสู่การเข้าถึงอาหารที่ดีต่อสุขภาพค่ะ ซึ่งโครงการของเรานะคะ ก็จะนำหลักการที่เรียกว่า learning by eating หรือว่าการส่งเสริมความรู้ระหว่างมื้ออาหารมาใช้ในโครงการค่ะ ค่ะ ก็นำไปสู่การออกแบบ Product and Service Design นะคะ ที่มีชื่อว่า Balance ค่ะ โครงการเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยโภชนากร แล้วก็เครือข่ายร้านอาหารที่อยู่บริเวณโดยรอบที่ทำงานหรือว่าออฟฟิศใจกลางเมืองนะคะ โดยโภชนากรเนี่ยจะทำหน้าที่คัดเลือกเมนูอาหารค่ะ ซึ่งเมนูที่จะคัดเลือกเนี่ยก็จะใช้เกณฑ์การพิจารณาจากโครงการเมนูชูสุขภาพ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่กรมอนามัยเนี่ยได้จัดทำอยู่แล้วค่ะ ก็แต่ว่าปัญหาคือคนทั่วไปเนี่ยยังไม่รู้จักยังไม่ทราบว่ามีโครงการที่มีการคัดเลือกอาหารที่ดีอยู่ตามร้านอาหารตามสั่งทั่วไปค่ะ โครงการเราก็จะเป็นเหมือนการช่วยต่อยอดโครงการนี้ด้วยค่ะ โดยเครือข่ายร้านอาหารเนี่ยก็จะทำหน้าที่ปรุงเซตอาหารนะคะ โดยมีโครงการของเราเนี่ยเป็นตัวกลางในการจัดส่งอาหารค่ะ เราก็คือจะจัดส่งอาหารที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ความรู้ทางโภชนาการค่ะ ก็นำไปสู่การออกแบบระบบผลิตภัณฑ์ในระบบนะคะ ก็ ผลิตภัณฑ์ประกอบไปด้วย 4 อย่างหลักนะคะ ก็คืออย่างแรกคือฉลากอาหารค่ะ ฉลากอาหารเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวบอกประเภทอาหารก็คือฉลากสีเขียวก็จะบอกว่าเป็นอาหารที่เป็นเมนูชูสุขภาพค่ะ ฉลากสีเหลืองก็จะเป็นฉลากสำหรับอาหารประเภทข้าวหรือแป้ง สีแดงก็คือสำหรับอาหารที่มีไขมันสูงค่ะ สาเหตุที่เราต้องมีอาหารที่มีไขมันสูงในโครงการเนี่ย เนื่องจากว่าเราจะไม่เหมือนหักดิบพฤติกรรมว่าต้องมาทาน healthy 100% เลย หรือว่าแบบ ต้องเปลี่ยนตัวเองในทันทีอะค่ะแต่ว่าเราต้องการจะสร้างความตระหนักแล้วก็ค่อยๆให้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเกิดความตระหนักด้วยตนเองว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่ดีควรจะรับประทานให้มากขึ้นแล้วก็เมนูไหนที่เป็นเมนูที่อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพควรจะลดปริมาณลงหรือว่าควรจะจัดการยังไงให้ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ ก็เลยนำไปสู่การออกแบบบรรจุภัณฑ์ค่ะโดยบรรจุภัณฑ์ตัวแรกนะคะก็จะเป็นถุงลดไขมันค่ะสำหรับอาหารที่มีไขมันสูงค่ะซึ่งถุงนี้เนี่ยจะช่วยสร้างความตระหนักให้ผู้บริโภคเนี่ยมองเห็นไขมันได้ชัดเจนนะคะก็คือจะเห็นชั้นไขมันได้ชัดเจนซึ่งไขมันตรงนี้เนี่ยนักโภชนากรเขาจะเรียกว่า visible fat นะคะก็คือเหมือนกับ คนกินก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเมนูนี้ไขมันสูงนะแล้วก็ถุงนี้จะช่วยกำจัดไขมันออกจากอาหารนะคะวิธีก็คือเอียงถุงให้ส่วนน้ำเนี่ยไหลลงไปช่องข้างล่างใช่ไหมคะแล้วก็ตักแล้วก็ฉีกปากถุงอะค่ะเพื่อเทส่วนเนื้ออาหารลงภาชนะแล้วส่วนน้ำเนี่ยก็คือตัดปลายถุงเพื่อให้น้ำแกงหรือน้ำผัดเนี่ยไหลลงมาก่อนแล้วอย่างที่เราทราบกันดีว่าไขมันมันมีน้ำหนักเบากว่าจะลอยอยู่ชั้นบนนะคะเมื่อถึงชั้นไขมันก็แค่เอียงถุงขึ้นก็จะช่วยกำจัดไขมันออกไปได้อะค่ะ ต่อมาก็จะเป็นกล่องช่วยกะปริมาณข้าวค่ะก็จะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยตักข้าวในปริมาณที่พอดีแล้วก็คือมั่นใจได้ว่าข้าวที่เราทานเนี่ยมันเทียบเท่าประมาณกี่ทัพพีกี่แคลอรี่แล้วก็ เทียบคุณค่าทางอาหารกับข้าวขาวกับข้าวกล้องว่าเราควรจะเปลี่ยนมาทานข้าวกล้องนะเพราะมันมีสารอาหารมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแผ่นรองจานก็จะมีอินโฟกราฟิกในการแนะนำเลือกอาหารประเภทต่างๆค่ะ แล้วก็ ภารกิจก็จะเป็นการสะสมฉลากอาหารแล้วก็เหมือนให้เขาร่วมกันเปรียบเทียบคุณค่าทางอาหารเพื่อ ให้สั่งอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นในวันถัดๆไปค่ะแล้ว สุดท้ายนะคะก็คือจะอันนี้เป็นแผนผังของการส่งเสริม สุขภาพในแบบเก่านะคะคือจะเห็นได้ว่ามันจะผ่านคนหลายขั้นตอนมากๆต้องผ่านกระทรวงสาธารณสุขผ่าน เครือข่ายต่างๆแล้วก็มีการลงทุนที่สูงนะคะแต่ว่าโครงการของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการรวบ ทั้งส่งเสริมความตระหนักถึงสุขภาพความรู้ทางโภชนาการแล้วก็ช่วยให้ คนเมืองเข้าถึงอาหารเพื่อสุขภาพได้มาก
หมดเวลาค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโศภิษฐา ธัญประทีปนะคะ ชื่อเกลค่ะ มาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ภาควิชาออกแบบอุตสาหกรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
รู้สึกยังไงที่มาร่วมกิจกรรม Degreeshows ในปีนี้
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่ตัดสินใจส่งผลงานเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราแบบได้พัฒเหมือนกับต่อยอดโปรเจกต์ของเรา มาให้แบบว่าให้คนอื่นได้รับรู้ด้วย แล้วก็ อาจจะมีคนสนใจไอเดียเราเอาไปต่อยอด แล้วก็ดีต่อคนอื่นต่อไปได้
และได้ประสบการณ์อะไรจากการเข้าร่วมแล้วก็คำแนะนำจากคณะกรรมการ
ค่ะ ก็ได้เห็นมุมมองในเชิงแบบนักออกแบบที่เขาเป็นมืออาชีพอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เห็นว่างานของเราในมุมมองคนอื่นๆเนี่ยยังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือว่าอะไรที่ต้องพัฒนาให้ดีขึ้นบ้าง
สุดท้ายอยากให้เชิญชวนน้องๆ ปีหน้าส่ง thesis เข้ามาร่วม DG Show
ก็อยากเชิญชวนน้องๆนะคะที่ ทำ thesis อยู่นะคะ ก็คือแบบว่า โครงการของเราอยากให้มันเป็นแค่แบบคอนเซปต์เป็นไอเดียค่ะ ถ้าเราส่งมามันก็มีโอกาสที่จะนำไปต่อยอดให้มัน ทำได้จริง หรือว่าดีต่อคนอื่นได้จริงอย่างที่เราตั้งใจไว้ค่ะ ก็อยากให้ส่งกันมาเยอะๆค่ะ
สุดท้ายมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหมคะ
อยากฝากเพิ่มเติมก็
อยากขอบคุณใครไหม
ค่ะก็อยากขอบคุณผู้จัดโครงการ DG Show นะคะ แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านค่ะที่ให้คำแนะนำแล้วก็ ให้คำติชม ตัวโปรเจกต์เองแล้วก็ตัวเกลเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้คำแนะนำดีๆเยอะๆไปปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น
ขอบคุณค่ะ